ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมกับชุดแต่ง Black Warrior ซึ่งเป็นชุดแต่งสีดำมานะ ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive รุ่นนี้นะ ของให้มาครบ ขนาดที่ว่าคู่แข่งในคลาสเนี้ยมีไม่ถึงเอาอย่างนี้ดีกว่า ความเหนียวความอึดความทนของขุมพลังตัวนี้ รับประกัน 1 ล้านกิโลเมตร หรือ 8 ปี การเซ็ตช่วงล่างที่บอกว่ามีการปรับปรุงใหม่ในส่วนของตัวระบบรองรับ ถือว่านุ่มนวลนะครับ อัตราเร่ง 11 วิที่ว่าทำได้จากความเร็ว0 100เนี่ยนะ พอมาใช้งานในช่วงย่านความเร็วที่มันต่างไป 60ถึง100 80ถึง100 80ถึง120 เทอร์โบ boost ใช้ได้นะครับ ตอบสนองได้เร็วทันใจดีนะฮะ กลุ่มลูกค้าที่ดูในกลุ่มของ PPV อยู่เนี่ย choice ตัวเนี้ยอย่ามองข้ามเลยทีเดียว ของที่ให้มาต่างๆนานาเพียบ ท่านผู้ชมครับหลังจากเปิดตัวไปไม่นานครับ วันนี้แท้ง 500 ดีเซลนะฮะที่บอกว่าล็อตแรก 500 คันเป็นราคาพิเศษ ยอดตัวเลขของยอดจองนั้นนะครับ วันนี้เต็มสิทธิ์แล้วฮะ 500 คันเป็นที่เรียบร้อย รุ่นโปรนั้นแท้ง 500 ดีเซล ตั้งราคาค่าตัวใหม่นะฮะ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,549,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นโปรขับ 2 รุ่นท็อปนะฮะ แล้วสำหรับตัวของ Ultra ขับ 4 นะครับ รุ่นท็อปเช่นเดียวกัน จากราคาเดิมที่เขาเปิดตัวอยู่ที่ 1,599,000 บาท เขาจะขยับราคาขึ้นมาใหม่ครับ เป็น 1,649,000 บาท และถ้าเป็นในส่วนของชุดแต่ง Black Warrior อย่างคันนี้ที่เห็นอยู่นะฮะ เพิ่มอีก 30,000 บาทครับ ก็สำหรับชุดแต่ง Black Warrior เนี่ยนะ มีทั้งในส่วนของรุ่นขับ 2 ที่เป็นรุ่นท็อปนะฮะ ขับ 2 Ultra กับขับ 4 Ultra เพิ่ม 30,000 บาท ขับ 4 Ultra รุ่นนี้ราคาปรับขึ้นมาเป็น 1,649,000 บาท ซึ่งถ้าเป็นชุดแต่ง Black Warrior เพิ่มอีก 30,000 บาทก็จะเป็น 1,679,000 บาท ความแข็งของราคาของแท้ง 500 เนี่ยนะครับ ต้องบอกไว้ว่าราคาเนี่ยเขาตั้งไว้อยู่ในกลุ่มของคู่แข่งเขาไม่สูงด้วย อยู่ในคลาสของตัวของเทอร่าตัวของปาเจโร่สปอร์ตแต่ถ้ากระโดดขึ้นไปในส่วนของรุ่นใหญ่อย่าง Fortuner เองก็ดี รวมไปถึงตัวของ Everest ก็ตามนะครับ ราคาจำหน่ายหนีไปกว่านี้ทั้งนั้น แล้วก็ที่ความคุ้มค่าของแท้ง 500 ต้องบอกว่าในรุ่นขับ 4 รุ่นท็อปเนี่ยนะ ของเต็มครับทั้งตัวช่วยความปลอดภัยรวมถึงตัวช่วยการขับขี่ มาดูกันว่าการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จากกายภาพภายนอกจะมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ เริ่มจากข้างหน้ากระจังนะฮะที่เป็นกระจังสีดำอย่างที่ผมบอก Black Warrior เนี่ยนะ แล้วก็ตัวของ LED นะฮะ ตัวนี้เป็น Vision LED ซึ่งมีในส่วนของเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติล้อนะครับทำเป็นสีดำในสไตล์ของ Black Warrior เป็นขนาด 20 นิ้วหุ้มยาง 265 50 นะฮะเป็นยางของ Continental ดิสเบรกขนาดใหญ่เลยฮะทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง เดิมที่แท้ง500 ในส่วนของ HEV เนี่ยนะ บันไดจะเป็นบันไดไฟฟ้าครับพอเปิดประตูปุ๊บบันไดจะยืดลงมาแต่พอมาเป็นอยู่ในแท้ง500 ดีเซลปุ๊บเนี่ยนะตัวบันไดไฟฟ้าเขาถอดออกไปแล้วก็ติดตั้งบันไดข้างที่ตายตัวนะฮะเข้ามาให้แทน ข้างบนจะมีส่วนของ panoramic glass นะครับที่เป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่มีในส่วนของซันรูฟเปิดปิดได้ด้วยแล้วก็ด้านหลัง สิ่งที่ขาดหายไปครับแท้ง500 HEV เดิมทีนะฮะจะมีฝาครอบยางอะไหล่ขนาดใหญ่เลยอยู่ที่ฝาท้ายแต่ตอนนี้ยางอะไหล่ที่ว่านั้นครับมาอยู่ใต้ท้องรถแทนนะฮะแล้วก็ฝาท้ายยังคงเปิดปิดรูปแบบเดิมคือเปิดออกด้านข้างไม่ได้เปิดขึ้นข้างบนแล้วนะฮะ ภายในใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับเป็นในรูปแบบของ7ที่นั่งซึ่ง แท้ง500 HEV เนี่ยเบาะทุกตัวที่ผ่านมาปรับไฟฟ้า แถวที่3ของแท้ง500 ดีเซลในวันนี้เป็นปรับปกตินะฮะเป็นปรับมือธรรมดารูปแบบการพับเบาะเขาจะมีเชือกให้ดึงเป็นสลักตรงนี้อยู่นะจากเดิมไฟฟ้าก็เปลี่ยนไปนะครับ ตัวของเรื่องอุปกรณ์ช่วยเหลือนะ นี่ ในเรื่องของ คีมในเรื่องของประแจต่างๆนะครับชุดช่วยเหลือก็มีติดเอาไว้นะ พอพับเบาะขึ้นมาแล้วพื้นที่ยังเหลือนะในเรื่องความใหญ่โตเนี่ยความยาวของตัวรถเกือบ4.9 เมตรซึ่งถือว่าเป็น ความใหญ่โตที่เทียบชั้นกับคู่แข่งในคลาสของ PPV ได้เลย และความเจ๋งของเขาดูครับ โช้คอัพขนาดใหญ่นะของฝาท้ายเนี่ยมันจะทำให้มาพร้อมกับระบบปิดอัตโนมัติในกรณีที่เราไม่ได้ใช้แรงเยอะเนี่ยนะครับประตูมันจะเป็นระบบดูดเองครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว super save ไปให้ในกรณีถ้าเกิดว่าฝาท้ายปิดไม่สนิทนะฮะสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้นี่ Black Warrior เสริมมาในเรื่องของ part หล่อ part spot นะฮะข้างบนมี rack หลังคาเป็นที่เรียบร้อยกล้องมองภาพ360องศารอบคันแล้วเราก็จะเห็นเซ็นเซอร์ต่างๆติดตั้งไว้รอบบริเวณรวมถึงในส่วนของกล้องนะฮะที่อยู่บริเวณกระจกมองหน้าตรงนี้นะ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกปรับไม่เยอะเปลี่ยนไม่เยอะนะ ก็ในเรื่องของเบาะเนี่ย เขาเอา ตัวของฟองน้ำที่รองนะครับ ปรับแต่งใหม่นะให้ตัวของเบาะเนี่ยมันนั่งได้ ถนัดมากขึ้นนั่งได้ คือในเรื่องสรีระร่างกายเนี่ยก็ช่วยผ่อนคลายไปด้วยนะฮะ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้ขอชื่นชมในคลาสเนี้ยจะหายากนะเรียกว่า ตัวของ GWM Tank 500 Diesel เนี่ยรวมถึง Tank 500 HEV เนี่ย เขาเล็งเห็นตรงนี้วัสดุหุ้มเนี่ยนะครับรวมถึงปากฉลุต่างๆทำได้หรูหราทำได้พรีเมียมเลยแล้วก็เบาะ ใหญ่อารมณ์โซฟาเลยนะฮะ แถว2ก็ปรับพับได้ง่ายแล้วก็นี่ดู สำหรับตัวแอร์คันนี้แอร์เป็น3โซนนะครับแล้วก็ปุ่มปรับด้านหลังหรูหราเลยไหมฮะก็ภายในไม่ได้ต่างนะยังคงความหรูหราพรีเมียมเอาไว้นะฮะ จากวัสดุการตกแต่งของเขาไม้ต่างๆที่ตัวคอนโซลรวมถึงแผงข้างแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเบาะนะฮะว่าเขามีความหรูหราในเรื่องของการเลือก วัสดุเลือก material นะครับในการทำชิ้นงานต่างๆเบาะคู่หน้ามีเป่าลมรวมถึงมีดันหลังแล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารเขาจะมีสวิตช์นะครับปรับพับเบาะ ให้ผู้ขับขี่เนี่ย ช่วยปรับได้นะครับไม่ได้เป็นเฉพาะส่วนของผู้โดยสารอย่างเดียวนะเราอยู่ข้างๆเขาเราก็ช่วยปรับช่วยเพิ่มพื้นที่ของ legroom แถว2ได้ ตัวจอ 12.3 นิ้วนะครับเบิ้ลคู่มาให้นะก็ใหญ่โตนะครับแล้วก็เราก็จะคุ้นชินกับตัวของ HEV อยู่แล้วตรงนี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive รุ่นนี้นะของให้มาครบ ขนาดที่ว่าคู่แข่งในคลาสเนี้ยมีไม่ถึงเอาอย่างนี้ดีกว่าในส่วนที่ว่า ได้กำไรมากกว่าคู่แข่ง diff lock หน้าหลังติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของ tank turn มีมาให้ด้วยแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่เนี่ยมีมากมายทั้งตัวของสปอร์ตตัวของ eco ตัวของ โคลนตัวของหญ้าตัวของหิมะนะฮะพื้นทรายอะไรมีมาให้ครบเลยซึ่งเป็นรูปแบบการขับขี่ของเขาการเชื่อมต่อในเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยคันนี้ทำได้หมดทั้ง Android Auto Apple CarPlay มีตัวของ Wireless Charge มาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยนอกจากตัวปรับ แอร์ปรับระบบปรับอากาศจะมีตัวเสียบชาร์จ Type C และ Type A ติดตั้งมาให้ ทุกที่นั่งเนี่ยนะครับสามารถในเรื่องของเชื่อมต่อในเรื่องของชาร์จแบตสมาร์ทโฟนหรือ gadget ต่างๆได้นะ อ้าวตัวหน้าจอ มาโฟกัสกันตรงนี้นิดนึงนะครับ หน้าจอการใช้งานของเขาเนี่ยก็จะมีเมนูหลากหลายเวอร์ชันภาษาไทยคำสั่งเสียงอะไรต่างๆมีมาให้พร้อมนะฮะแล้วก็รวมไปถึงกับการ ที่ว่ากล้อง360องศาที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรก ตัว360องศาตัวนี้เนี่ยเขาจะเก็บภาพรอบๆคันรวมไปถึงกับในกรณีที่เข้าพื้นที่ทุรกันดารเข้าพื้นที่ออฟโรดนะก็จะมีกล้องใต้ท้องรถมีมาให้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นการประมวลภาพนะฮะจากการที่เขาติดกล้องไว้รอบๆคันรูปแบบการแสดงนี่ท่านผู้ชมดูนะมันก็จะมี guideline ของต่างๆให้มาครบนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเข้าเกียร์ 4นะตัวกล้องในส่วนของ off-road mode เนี่ยก็จะทำงานขึ้นมาอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่พ่วงเข้ามาให้ อ่ะตัวการปรับแอร์ต้องบอกว่า GWM Tank 500 Diesel คันนี้นะหรือว่า GWM ทุกรุ่นณวันนี้ไอ้ปุ่มที่ควบคุมการทำงานต่างๆผมยังชื่นชอบอยู่เพราะว่าเขาแยกนะครับให้มันใช้งานได้ง่ายๆไม่ได้ว่ารวมเอาไว้ในหน้าจอเพียงอย่างเดียวซึ่งกว่าจะค้นหาเจอและกว่าจะสั่งการกว่าจะใช้งานเนี่ยสมาธิมันหายจากท้องถนนแน่นอนครับซึ่ง ก็น่ากลัวนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะมีอันตรายระหว่างใช้งานฟีเจอร์พวกนี้ได้บ่อยครั้งก็จะบอกว่าให้ปรับให้เซตตั้งแต่แรกแต่สำหรับตัว GWM Tank 500 Diesel หรือ Tank 500 HEV นะฮะ ปุ่มต่างๆเนี่ยเขามีมาให้เยอะซึ่งเราคุ้นชินอยู่แล้วนะปุ่มปรับแอร์ปุ่มการใช้งานโหมดการขับขี่นะครับปุ่มในส่วนของ Tank Turn ที่ว่าในส่วนของปรับเบาะในส่วนของ Hill Descent Control ซึ่งมีการควบคุมความเร็วได้ด้วยนะฮะก็จะมีปุ่มต่างๆแยกไว้ให้ครบเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮเสร็จสับเลยนะตรงหน้าจอ มาตรวัด เขาก็จะมีภาพนะครับเป็นในรูปแบบของ ภาพ3มิติในกรณีที่เราใช้งานถ้าบนถนน มีรถ10ล้อมีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์มีรถกระบะ เขาจะมีการนำภาพนะครับมาขึ้นแสดงที่หน้าจอเพื่อ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย ที่กล้องที่เซ็นเซอร์ต่างๆจะตรวจอ่านค่าได้นะฮะโชว์หน้าจอตรงนี้เป็นรูปแบบเรียลไทม์เลยนะ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องความปลอดภัยไม่อายใครเลยครับให้มันแน่นๆ ADAS มีอะไรในวันนี้ตัวของ GWM Tank 500 Diesel มีมาให้ครบ Adaptive Cruise Control นะครับมีตั้งความเร็วอัตโนมัติในช่วงความเร็วต่ำมีในเรื่องของเตือนออกนอกเลนมี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Brake Rear Cross Traffic Alert ครบเพราะถือว่าเป็นรุ่นใหญ่สุดของเขาแล้วในกลุ่มของรถอเนกประสงค์นะกับเจ้าตัว Tank 500 Diesel คันนี้นะฮะส่วนที่ถอดออกไป ก็เล็กๆน้อยๆแต่ก็มีการปรับปรุงเข้ามาในเรื่องของชุดช่วงล่างนะครับแน่นอนตัวเครื่องยนต์ดีเซลที่เอาเข้ามา แทนตรงนี้นะน้ำหนักลดรวมๆแล้วประมาณ 2.5 ตันโดยประมาณนะครับซึ่งอย่างนี้ครับการปรับพัฒนาใหม่เนี่ยนะเดิมที่น้ำหนักตัวรถกับเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดเนี่ย น้ำหนักจะไม่เท่านี้พอเปลี่ยนดีเซลเข้ามา 2.5 ตันที่ว่านะฮะก็จะมีการปรุงแต่งในเรื่องของระบบรองรับใหม่ ข้างหน้าเป็น double cross ส่วนข้างหลังเป็น multi-link ปรับในเรื่องของค่า โช้คอัพค่า K-spring ใหม่ให้มันมีความนุ่มครับแล้วก็ตัวของเครื่องยนต์นะ 2.4 ลิตรบล็อกเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นคู่แข่ง อาจจะมีถึง 3,000 อาจจะมีถึง 2.8 นะฮะอาจจะเป็นเทอร์โบเดียวอาจจะเป็นเทอร์โบคู่เป็น bi-turbo แล้วแต่พอมาอยู่ใน ดีเซลของ Great Wall ตรงนี้เนี่ยนะฮะ เขาใช้แค่ขนาด 2.4 พอซึ่งมันจะเป็นเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะขยายขนาดความจุกระบอกสูบไปในเรื่องของเชื้อเพลิงมันก็จะ บริโภคตามขึ้นมานะฮะ แล้วก็ความเหนียวความอึดความทนของขุมพลังตัวนี้ รับประกัน 1 ล้านกิโลเมตรหรือ 8 ปี ซึ่ง message ตรงนี้คุณอาจจะคุ้นชินกับในแท้ง300เพราะว่ามันเป็นคำโปรโมทเป็นคำโฆษณาของแท้ง300เอาไว้ผลพวงตรงนั้นเลยได้มาตกอยู่ในแท้ง500ดีเซลตามนะครับเหมือนกันทั้งหมดแล้วก็ขุมพลังบล็อกเนี้ยนะครับเขาจับชนกับเกียร์9จังหวะ ซึ่งเกียร์9จังหวะเนี่ยเขาก็จะมีการทอนในเรื่องอัตราทดนะส่งผลให้ ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองทำได้ดี เคลมจาก Eco Sticker อยู่เกือบ15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะในคู่แข่งในตลาดเนี่ยถ้าเป็นขับ4ยังอยู่ประมาณ14อยู่เลยตัวนี้ได้เปรียบกว่าเล็กน้อยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะฮะแต่ว่าในเรื่องของตัวช่วยการขับขี่ตัวช่วยการลุย วันนี้เราคงไม่ได้ไปลองนะเดี๋ยวไปดูกันว่าความเงียบความนิ่งของดีเซลที่อยู่ใน body ใหม่ในรหัสแท้ง500ดีเซลเนี่ยจะทำงานเมื่อเทียบกับแท้ง300เป็นยังไงบ้างความลงตัวจะมาลงตัวกับ body ใหญ่ๆอย่างนี้ไหมตามดูกันต่อครับ คุณผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงทดลองขับเลยนะจะมาโฟกัสในเรื่องของขุมพลังใหม่ในตัวของ GWM Tank 500 Diesel คันนี้นะครับจากที่เคยลองในตัวของแท้ง300เนี่ย คือเงียบเงียบมากนะแล้วก็ match กับเกียร์ที่ใช้เป็นในรูปแบบของเกียร์9จังหวะ บวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์ก็มีให้นะแต่ก่อนไปถึงเรื่องของตัวขุมพลังเดี๋ยวผมไล่ รายละเอียดนิดนึงว่าในกรณีที่เราใช้งานในเมืองแบบนี้นะครับน่าสนใจมากน้อยเพียงใด เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะเนื่องจากความบึกบึนของตัวรถที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารนะความยาวของเขาเนี่ยเกือบ ราวๆ4 เมตร 9เลยนะฮะถือว่าค่อนข้างจะยาวแล้วก็ OR หรูหราสำหรับการตกแต่งภายในนะครับ Black Warrior ก็จะเป็นชุดแต่งที่มีเพิ่มเข้ามานะเมื่อกี้ผมไล่ฟังไปแล้วทีนี้ไอตัวภายในที่ว่าเนี่ยนะ เป็นแบบเดิมนะครับแต่ก็ยังคงความหรูหรานะการใช้งาน ฟีเจอร์ต่างๆใช้งานได้ง่ายนะ ADAS เปิดปิดได้หมดนะครับ อยากเลือกตัวไหนมาใช้งานหรือไม่อยากเลือกใช้งานเลยก็เปิดปิดมันได้นะฮะตรงนี้ เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะแต่ว่าอย่างนี้ไอตัวที่ เป็นตัวเตือนนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆหมายถึงว่า รอบทิศทางภายนอกรถเนี่ยที่ผมกล่าวถึงว่าในกรณีที่มีมอเตอร์ไซค์นะแทรกซ้ายแทรกขวาหรือรถแทรกขึ้นมามันก็จะมีสัญญาณเตือนมาให้มีการจับภาพจากมุมนั้นๆมาให้ชมในจอกลาง 12.3 นิ้วตรงนี้นะครับ ไม่ชอบรำคาญก็ปิดมันซะนะไม่ต้องใช้งานมันนะฮะ ตอนนี้ผมก็ปิดไปหมดนะเหลือแต่ว่า เป็นเพียวๆละไม่มีตัวช่วยการขับขี่อะไรไม่ได้ใช้ ADAS เข้ามานะครับก็ การเซตช่วงล่างที่บอกว่ามีการปรับปรุงใหม่ในส่วนของตัว ระบบรองรับ นะ ถือว่านุ่มนวลนะครับสวเนี่ยนั่งสบายเลย แต่ว่า ตัวผมเองเนี่ยผมไปชอบในเรื่องของ ระบบรองรับที่ออกตึงๆหน่อยทะมัดทะแมงนิดนึงซึ่งแน่นอนในวัยหนึ่งครับหนีไม่ได้เราก็ต้องมาเจอกับ การใช้งานรถยนต์ที่ว่าก็ต้องให้มันสัมพันธ์กับตัวของผู้ใช้ด้วยนะ นุ่มๆแบบนี้นะครับนั่งสบายทางไกลๆเนี่ยโอเคเลย น้ำหนักพวงมาลัยนะเราสามารถเลือกปรับได้เขามีโหมดการทำงานให้ เลือกปรับใช้เอาไว้นะครับ Sport Eco ต่างๆเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยก็จะตึงมือต่างกันรวมไปถึงการตอบสนองของตัวคันเร่ง ในส่วนของ โหมดการขับขี่นะฮะก็จะตอบสนองต่างกันเช่นกันเหมือนกันนะสปอร์ตก็จะเป็นอีกแบบ ไม่ได้รวมไปถึงในส่วนตัวช่วยลุยไอ้พวกโหมดหิมะโหมดโคลนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ลองแต่ในโหมดต่างๆเหล่านั้นนะมันก็จะมีการประมวลผลการสั่งคำสั่งการทำงานของตัวของเครื่องยนต์ตัวของน้ำหนักพวงมาลัยต่างๆก็ปรับไปเหมือนกันนะครับในเมืองอย่างนี้นะครับความเร็วต่ำๆไม่ได้สูงมากนะช่วงล่างโอเคเลยแหละแล้วก็ ที่น่าสนใจ เก็บเสียงดีครับ แม้ว่าเป็นรถใหญ่ๆที่มีรูปทรงต้านลมนะต้องบอกไว้เลยว่าทรงกล่องใหญ่แบบนี้เนี่ยไอการต้านลมของตัวรถมันก็จะมี ตามมานะฮะแต่ว่าทำมาดีนะมี เสียงสังเคราะห์ที่เอามากลบเสียงรบกวนภายนอกทำให้ข้างในเนี่ยเงียบนะฮะแล้วก็การใช้งานต่างๆไม่ได้ยุ่งยากเพราะเขามีปุ่ม ที่แยกมาให้เพียบเลยฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมดปรับอากาศหรือว่าตัวช่วยลุยต่างๆนะแต่ถ้าเกิดว่า มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเนี่ยนะครับก็จะมี การ สั่งการได้ทั้งในเรื่องของ infotainment หรือในเรื่องของการใช้งานระบบขับขี่ระบบตัวช่วยต่างๆก็มาเลือกจากพวงมาลัย Paddle Shift นะครับสำหรับปรับตำแหน่งเกียร์นะ9จังหวะนะฮะที่เราเลือกสนุกสนานกับการขับขี่ได้ในกรณีเร่งแซงหรือในกรณีที่ต้องการรอบเครื่องที่สูงๆนะฮะ เอาตัวปรับอัตราทดตรงนี้ มาช่วยในการขับขี่ช่วยทำให้สนุกสนานได้นะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ที่บอกตอนนี้ Head Up Display น่าจะจับภาพยากเพราะมัน คือต้องบอกว่าไงถ่ายให้คุณผู้ชมดูยากนะมันเป็นภาพที่มันสะท้อนขึ้นกระจก ผมเล่าให้ฟังแล้วกันอย่างนี้คือ มีให้เห็นนะครับตอนนี้ก็มองอยู่เป็นเรื่องของ ความเร็วนะที่ขึ้นแสดงมานะแล้วก็ในเรื่องของตัวอะไรอะ Lane Keep Lane Departure ก็ไปขึ้นอยู่ที่ Head Up Display เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่ลองทาง โล่งๆหน่อยขอดูหน่อยครับว่า0ถึง100ที่เขาบอกว่า11วิมันจะอืดไหมนะรวมถึงช่วงล่างในกรณีที่เราใช้งานความเร็วสูงๆเนี่ย ไอความนุ่มจากความเร็วต่ำๆพอใช้งานความเร็วสูงแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างจะล่อนไหมจะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวขอไปลองกันต่อ หาช่วงถนนโล่งๆนิดนึงครับตามชมกันต่อในช่วงซัดตึงเลยครับ อ้าวท่านผู้ชมครับช่วงถนนโล่งแล้วเดี๋ยวผมลองซัดตึงดู นะว่าขุมพลังตัวนี้นะครับ 2.4 ลิตร 184 แรงม้าแรงบิด 480 นิวตันเมตรกับ body ใหญ่ๆของแท้ง500 ดีเซลเนี่ยนะ เป็นยังไงบ้างใช้งานในเมืองโอเคเลยครับถึงแม้ว่าตัว character ของรถเนี่ยมันจะมีความบึกบึนความใหญ่ความคับเลนของเขาอะนะแต่ว่าตัวช่วยการขับขี่ต่างๆก็มีมาให้มากมายทีนี้ที่เขาเคลมไว้นะฮะ0ถึง100อยู่มา11วิกับ size body ขนาดนี้เนี่ยนะโอ้เดี๋ยวผมลองดูหน่อยนะว่า เป็นยังไงบ้างก็ไม่ได้ จอดออกนะครับไม่ได้ความเร็วจากศูนย์นะผมจะลองตั้งแต่ความเร็วสัก60ถึง100 80ถึง100 80ถึง120ดูนะครับว่าการตอบสนองของเขาเนี่ยโอเคไหมแต่อย่างว่าพอใช้งานรวมๆนะครับอัตราเร่ง11วิที่ว่าทำได้จากความเร็ว0ถึง100เนี่ยนะพอมาใช้งานในช่วงย่านความเร็วที่มันต่างไป60ถึง100 80ถึง100 80ถึง120 turbo boost ใช้ได้นะครับอาการ เรียกที่เรียกว่า turbo rush เนี่ย ไม่ค่อยเจอตอบสนองได้เร็วทันใจดีนะฮะก็ ถือว่า โอเคนะแล้วก็เสียงคำรามของดีเซลปรับจูนมาได้เงียบจริงๆนะฮะเนี่ยต้องชื่นชมทางทีมออกแบบของทาง GWM Motor เขาที่ออกแบบมานะแล้วตัวของGWM Thailand ก็เอามาติดตั้งนะกับรถไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับเสียงลมนะตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถใหญ่ๆเสียงลมมาไม่แรงมากนะไม่ได้ยินชัดเท่าไหร่อาจจะเป็นในส่วนของที่ว่ามี เสียงสังเคราะห์เนี่ยนะครับที่เขาเอามากลบเสียงรบกวนต่างๆยางดีด้วยให้คอนติเนนตัลเลยเสียงสะท้อนจากพื้นขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเงียบนะฮะ ลำโพงอาจจะน้อยไปนิดนึงนะมีมาให้อยู่ทั้งหมด8จุดแต่ว่า ระบบเสียงเขาพรีเมียมเลยแหละนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ลองลำโพงไม่ได้ลองฟัง เพลงนะฮะมาโฟกัสกันที่เรื่องของสมรรถนะ ในเรื่องของตัวอัตราเร่งนะอย่างที่บอกไอ้ตัวอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยนะครับกว่า14 กิโลเมตรต่อลิตรก็เป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมนะ นอกจากความเงียบของตัวเครื่องยนต์ดีเซลแล้ว ในเรื่องของความ สิ้นเปลืองที่ได้ตัวเลขค่อนข้างประหยัดก็ถือว่าโอเคถือเป็นการมาของน้องใหม่จากขุมพลังดีเซลจาก Great Wall Motor ที่ ติดตั้งมาที่ออกแบบมานะแล้วก็แน่นอนทำตลาดมา เรียกว่า รอออเดอร์กันไม่ไหวไม่ไหวในแท้ง300แท้ง500ก็น่าจะมีปรากฏการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ายังไง กลุ่มลูกค้าที่ดูในกลุ่มของ PPV อยู่เนี่ย choice ตัวเนี้ยอย่ามองข้ามเลยทีเดียว ของที่ให้มาต่างๆนานาเพียบนะแล้วพอมาใช้งานความเร็วแบบนี้เป็นยังไงใช่ไหมฮะ นิ่งดีครับนิ่งนิ่งดีแล้วก็ เรื่องของเกียร์ที่เป็น9จังหวะ มันจะช่วยให้ประหยัดด้วยนะครับเพราะว่าในกรณีที่เรายกคันเร่งออกเนี่ยระบบมันยังมีการทำงานอยู่ทำให้ได้ระยะทางที่มันไกลขึ้นนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเขาแล้วแต่อย่างนี้ไอ้ตัวเกียร์9จังหวะเนี่ยนะฮะ ในกรณีที่เราปล่อยไหล อาจจะมีจังหวะของเกียร์ให้สัมผัสได้จริงๆแล้วเกียร์9จังหวะเนี่ย เป็นเกียร์ที่มีรอยต่อค่อนข้างจะชิดความนุ่มนวลในการ ตัดต่อระบบเกียร์ระบบอัตราทดต่างๆนะเป็น character ที่ดีอยู่แล้วแต่พอมาอยู่ในคันนี้รู้สึกได้ถึงการตัดต่อของระบบเกียร์นะแต่ก็ไม่ได้หนักมากครับถือว่าเป็นที่ยอมรับได้นะครับตรงนี้โอเคช่วงล่าง ต้องบอกว่าที่ว่าปรับ โช้คอัพปรับสปริงใหม่เนี่ย โอเคเลยผมเข้าใจว่าจะต้องสะดีสะดิ้งมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าตัวรถที่ว่าเป็นการต้านลมที่มันเยอะนะฮะรูปทรงใหญ่บึกบึนแบบนี้เนี่ยแต่เขาก็มาลบในเรื่องของปัญหาตรงนี้ลงไปได้นะถือว่าโอเคเลยนะช่วงล่าง นั่งสบายครับยิ่งผมว่าถูกใจสวแหละนะก็ อ่ะตรงเนี้ย เป็นเรื่องที่สัมผัสพบเจอวันนี้ ADAS ปิดหมดปกติส่วนตัวไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบระบบช่วยเหลือเท่าไหร่อยู่แล้วฮะแล้วก็ลองระยะทางไม่ได้ไกลมากก็ไม่จำเป็นนะสำหรับผมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวช่วยพวกนี้เปิดไว้ได้หรือจะเลือกปิดก็ได้ นิ่งมากครับดีเซลตัวนี้ไม่ว่าจะอยู่ใน body ของแท้ง300หรือแท้ง500ก็ตามนะหลังจากที่เราได้ไปสัมผัสได้ทดลองขับวันนี้ฮะ ไม่ได้ไปลองลุยนะครับออกตัวไว้แล้วเพราะว่า เรามีเวลาอยู่กับเจ้าเนี่ยค่อนข้างจะจำกัด ลองในเมืองลองนอกเมืองนะครับใช้ความเร็วหรือว่าในช่วงการจราจรพลุกพล่าน ต้องบอกว่า body รถที่มันขนาดใหญ่อย่างเนี้ยแต่ในส่วนของ GWM เขาก็เสริมในเรื่องดวงตารอบๆทิศทางมาให้นะมอเตอร์ไซค์มาแทรกซ้ายแทรกขวามีสัญญาณเตือนหมด ปิดได้ครับระบบต่างๆที่อยู่ใน รถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัย ADAS นะหรือว่าที่ผมยกตัวอย่างเอาไว้นะครับไอตัว Head Up Display แหมมันไม่ค่อยชัดมันดูแล้วแบบว่าต้องเพ่งหน่อยนะฮะไม่ค่อยใหญ่มากแต่ก็โอเคแหละถือว่าเป็นภาคขยายออกจากมาตรวัดนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวความเร็วอะไรให้หลายตัวเหมือนกันที่เป็นสัญลักษณ์โชว์อยู่ใน Head Up Display นะ ช่วงล่าง นุ่มครับผู้ใหญ่สวนั่งสบายเลยแถมเบาะเนี่ยที่ออกแบบมาอารมณ์โซฟานะนุ่มนวลนั่งสบายแต่ถ้าถามว่าคนขับในมุมของคนขับผมชอบช่วงล่างที่มันกระฉับกระเฉงขึ้นมานิดหนึ่งแต่ถ้ามุมของคนนั่งช่วงล่างแบบนี้แหละนั่งสบายนะฮะเดินทางระยะทางไกลๆเนี่ยสรีระร่างกายต่างๆเมื่ออยู่ใน ความพรีเมียมของตัวเบาะนั่งเนี่ยนะฮะมันทำให้ความเมื่อยล้าเนี่ยช่วยยืดระยะความเมื่อยล้าออกไปได้นะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเขาแม้ว่าจะมีการเสริมโฟมมีการตกแต่งในเรื่องของ detail ภายในโครงสร้างของเบาะใหม่ก็ตามนะฮะไฟฟ้าแถว3ออกไปแล้วจริงๆไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่าผมมองว่าอย่างนี้แถว3เนี่ยไม่ค่อยมีใครไปใช้หรอกฮะนอกจากเดินทางกันแบบเต็มครอบครัวครอบครัวใหญ่หรือกวนเพื่อนนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเอาไฟฟ้าออกเหลือเป็นสลักที่ดึงปกติก็โอเคไม่ได้เปลืองแรงอะไรมากมายฝาท้ายใหญ่เปิดเท่ด้วยเปิดออกด้านข้างไม่ได้เปิดออกด้านบนเหมือนคู่แข่งทั่วไปนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมกับชุดแต่ง Black Warrior ซึ่ง เป็นชุดแต่งสีดำมานะดุดันอารมณ์รถทูตอารมณ์รถมาเฟียที่เป็นแบบสีดำๆคันใหญ่ๆนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองใช้ได้ถือว่าดีเลยเพราะว่าในกลุ่มนี้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ประมาณ 14 13 14 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นท็อปขับ 4 ในกลุ่มของ PPV นะแต่เจ้าเนี่ยทะลุ 14 กิโลลิตรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดอยู่เลยทีเดียวนะแล้วก็อัตราเร่ง พอมันมาอยู่ใน body ที่มันใหญ่นะครับแน่นอนอาจจะมีการต้านลมที่มากขึ้นแต่0ถึง100สำหรับคันนี้ที่ทำมาไว้นะอยู่ประมาณ 11 วิคู่แข่งในคลาสนี้ก็ไล่ๆกันครับไม่ได้หนีกันเลยเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ในตลาดของ PPV ได้อย่างมั่นใจได้อย่างไม่แพ้คู่แข่ง แต่ ในความที่เขา make sure ให้กับผู้ใช้ ล้านกิโลเมตร เรื่องการรับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีนะฮะที่เป็นตัวการันตีเอาไว้นะทาง Great Wall มีปัญหาเคลมให้แต่ก็ไม่ได้ใช้ทั้งชุดซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์จะเป็นอะไหล่ที่เขารับประกันนอกจากอะไหล่เกี่ยวเนื่องเช่นพวกแบตพวกอะไรพวกนี้ที่มันมี อายุการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้รับประกันเอาไว้ต้องไปดูครับ detail ในการรับประกันของเครื่องยนต์มีอะไรบ้างแต่ชิ้นส่วนหลักเขารับประกันให้นะสำหรับ Great Wall Motor ที่เหลือหรอ happy body ใหญ่สวนั่งสบายนะฮะ ความเท่ความดุดันของเขากับชุดแต่ง Black Warrior เพิ่มอีกประมาณ 30,000 ก็จะได้รูปลักษณ์เท่ๆแบบนี้นะล็อตแรก 500 คันหมดโคตรไวเลยคุณผู้ชมตอนนี้ปรับราคามาใหม่เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก็ยังถือว่าคุ้มค่าอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับก็ลองไปส่องลองไป test ดูทุกโชว์รูมของ GWM Thailand มีรถให้ทดลองขับดุดันบึกบึนกับชุดแต่ง Black Warrior ประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีนั่งสบายแท้ง500ดีเซลฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ